สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเทรดคริปโตไปด้วยกันวันนี้เราจะมาดู 10 เหรียญที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากที่สุดภายใน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาใน Exchange Bitkub หากเพื่อนๆอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญไหน หรือชอบเหรียญอะไรบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ ส่วนในคลิปนี้จะมีเหรียญอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อันดับที่ 10 เหรียญกาล่าโดยมีเปอร์เซ็นต์บวกรายสัปดาห์อยู่ที่ 3.45% โดยเหรียญกาล่าได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วันบวกอยู่ที่ 1.12% และ 1 เดือนติดลบอยู่ที่ 3.23% ตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญกาล่าใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขายรุนแรง Oscillator มีแรงซื้อ และค่าสรุปใน Time Frame Day คือมีแรงขายนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขาย Oscillator มีแรงขาย และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือมีแรงขายนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator มีแรงซื้อ และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมง คือมีแรงซื้อนะครับ อันดับที่ 9 เหรียญ ILV โดยมีเปอร์เซ็นต์บวกรายสัปดาห์อยู่ที่ 4.87% โดยเหรียญ ILV ได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วันติดลบอยู่ที่ 3.47% และ 1 เดือนบวกอยู่ที่ 9.48% ตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญ ILV ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ปานกลาง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame Day คือปานกลางนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ปานกลาง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมงคือปานกลางนะครับ อันดับที่ 8 เหรียญ APE โดยมีเปอร์เซ็นต์บวกรายสัปดาห์อยู่ที่ 4.06% โดยเหรียญ APE ได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วันบวกอยู่ที่ 1.1% และ 1 เดือนบวกอยู่ที่ 2.56% ตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญ APE ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator มีแรงซื้อ และค่าสรุปใน Time Frame Day คือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator มีแรงซื้อ และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือมีแรงซื้อรุนแรงนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator มีแรงซื้อ และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมงคือมีแรงซื้อรุนแรงนะครับ อันดับที่ 7 เหรียญคอม โดยมีเปอร์เซ็นต์บวกรายสัปดาห์อยู่ที่ 4.06%โดยเหรียญคอมได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วันติดลบอยู่ที่ 1.64% และ 1 เดือนบวกอยู่ที่ 2.67%ตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญคอม ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขาย Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame Day คือมีแรงขายนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมง คือมีแรงซื้อรุนแรงนะครับ อันดับที่ 6 เหรียญ GF โดยมีเปอร์เซ็นต์บวกรายสัปดาห์อยู่ที่ 9.42%โดยเหรียญ GF ได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วันบวกอยู่ที่ 2.97%และ 1 เดือนบวกอยู่ที่ 3.88%ตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญ GF ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame Day คือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator มีแรงซื้อ และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมง คือมีแรงซื้อนะครับ อันดับที่ 5 เหรียญ GRT โดยมีเปอร์เซ็นต์บวกรายสัปดาห์อยู่ที่ 5.57%โดยเหรียญ GRT ได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วันติดลบอยู่ที่ 4.67%และ 1 เดือนบวกอยู่ที่ 9.91%ตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญ GRT ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator มีแรงขาย และค่าสรุปใน Time Frame Day คือปานกลางนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมง คือมีแรงซื้อนะครับ อันดับที่ 4 เหรียญโอเชียน โดยมีเปอร์เซ็นต์บวกรายสัปดาห์อยู่ที่ 10.04%โดยเหรียญโอเชียนได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วันติดลบอยู่ที่ 4.95% และ 1 เดือนบวกอยู่ที่ 3.54%ตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญ Ocean ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ปานกลาง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame Day คือปานกลางนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขาย Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมง คือปานกลางนะครับ อันดับที่ 3 เหรียญ SNX โดยมีเปอร์เซ็นต์บวกรายสัปดาห์อยู่ที่ 10.54%โดยเหรียญ SNX ได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วันบวกอยู่ที่ 1.46%และ 1 เดือนบวกอยู่ที่ 11.44%ตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญ SNX ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ปานกลาง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame Day คือปานกลางนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมง คือมีแรงซื้อนะครับ อันดับที่ 2 เหรียญ AXS โดยมีเปอร์เซ็นต์บวกรายสัปดาห์อยู่ที่ 21.35%โดยเหรียญ AXS ได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วันติดลบอยู่ที่ 2.62%และ 1 เดือนบวกอยู่ที่ 16.60%ตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญ AXS ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ปานกลาง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame Day คือปานกลางนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขาย Oscillator มีแรงขาย และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมง คือมีแรงขายนะครับ อันดับที่ 1 เหรียญ CTXC โดยมีเปอร์เซ็นต์บวกรายสัปดาห์อยู่ที่ 73.29%โดยเหรียญ CTXC ได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วันติดลบอยู่ที่ 4.17%และ 1 เดือนบวกอยู่ที่ 67.82%ตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญ CTXC ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อรุนแรง Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame Day คือมีแรงซื้อนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator มีแรงขาย และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือปานกลางนะครับ ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขาย Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมง คือมีแรงขายนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากถูกใจผมขอฝากกดติดตามกดและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าส